สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เช้าของวันที่ 17 มกราคม 2568 นะคะ FC วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเช้าวันที่ 17 นะคะ ก็ตรงกับวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจเนาะ สุขทุกสิ่งสุขทุกอย่างนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางนะคะ ลาวคักๆ ของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ ถ้าว่าแม่เพ็ญได้แนวทางของสำนักใดอาจารย์ใดมาเร็วๆ แม่เพ็ญจะรีบลงให้นะคะ ถ้าว่าช้าก็จะรอกันก่อนนะคะ FC จะได้ลงพร้อมกัน แม่เพ็ญบ่ได้ลงเทื่อละอาจารย์เทื่อละอาจารย์แบบช่องอื่นเขาเจ้านะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญจะลงรวมนะคะ คือว่าแบบสี่เซียนนี่เพิ่นจะมักมานำกันพร้อมกันก็ได้ลงพร้อมกันให้เนาะ แล้วก็อีกเจ็ดสำนักแปดสำนักเนาะ ถ้าว่าขาดแค่สำนักเดียวหรือว่าสองสำนักแม่เพ็ญก็บ่รอนะคะ แม่เพ็ญก็จะลงให้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ FC เพราะว่า FC ทั้งช่องจะรอคอยเนาะ อ่ะ วันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่อง บ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย แล้วก็ฮานอย ลาวพัฒนานะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เมื่อคืนนี้แม่เพ็ญฝันเห็นแม่แม่เพ็ญอีกแล้วเนาะค่ะ ยายอยู่ที่บ้านนะคะ กะฝันว่าจะไปซื้อของทำบุญนะคะ ซื้ออันที่ว่าอันพระเพิ่นจับตั้งอีหยัง เขาเอิ้นอีหยังบ่รู้เนาะ ไปซื้ออันนั้นแหละ แม่เพ็ญไปซื้ออันนั้นล่ะ มาไว้ ว่าจะไปทำบุญ ว่าจะเฮ็ดกองบุญนะคะ ตั้งกองบุญอยู่เฮือนนะคะ FC คิดฝันแบบนั้นแหละเนาะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ FC แม่เพ็ญก็ให้ FC ทางช่องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ลาวคักๆ ของสี่เซียนกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปตามเอาแนวทางอีกหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์นะคะ เป็นคลิปต่อไปนะคะ อ่ะ ส่วน <coughs> งวดที่แล้วนะคะ วันที่ 15 วันพุธที่ผ่านมาเนาะ ลาวพัฒนาเลขหกตัวออกที่ 725381 นะคะ ส่วนห้าตัวออก 25381 สี่ตัว 25381 สามตัวบน 381 สองตัวบน 81 แล้วก็สองตัวล่างก็คือ 53 นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็มาเบิ่งของเซียนอุดร งวดที่แล้วเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 7 นะคะ ลาวคักๆ ก็เซียนอุดรจับคู่ให้ที่ 81 ตรงๆ นะคะ 81 เข้าตรงๆ บนเนาะ ส่วนล่างเนาะ เสียดายบ่มี 53 นะคะ FC 781 เลขออก 381 นะคะ FC เนาะ อยู่นี่มี 3 อยู่ เสียดายนะ 381 นะ โอ้ย เสียดายบ่แตกสามตัว <coughs> ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 7 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าชุดเน้นเหมือนกันนะคะ FC ก็คือ 35 ล่างนะคะ เลขออก 53 ล่างนะคะ ก็เข้าเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ วิ่งรูดก็เข้าตัวเด่น จับคู่ก็เข้าชุดเน้นเหมือนกันเลย ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 ก็มาตัวรอง 3 จับคู่เข้าที่ 35 นะคะ 35 ล่างนั่นเองนะคะ ของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่เข้าล่างนะคะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 8 ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเลยเนาะ กอดข้อกันมาบนนะคะ FC ก็คือ 81 นี่ค่ะ จับคู่เข้า 81 ตรงๆ บนเนาะ ของพี่พหัสก็วิ่งรูดตัวใดก็ได้คือกันเนาะ จับคู่ก็เข้านะคะ งวดนี้แตกทั้งสี่เซียนเลยเนาะ ลาวคักๆ สี่เซียนแตกเบิดทุกเซียนเลยงวดนี้ ขอให้ปังๆ แบบนี้อีกเด้อนะคะ เนาะ บาดนี้แม่เพ็ญใจ FC ทางช่องมาตามเอาตัวเลขแนวทางวันนี้เลย วันที่ 17 มกราคม 2568 ตรงกับวันศุกร์นะคะ ก็พหัส channel ให้มา ลาวคักๆ วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 1 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 34 35 ส่วนชุดรองก็จะเป็น 14 และ 15 เนาะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 134 นั่นเองเนาะ ลาวคักๆ ของพหัส channel ค่ะ ส่วนงวดที่แล้วนะคะ วิ่งรูด 1 กับ 8 1 ก็มา 8 ก็มากอดคอกันมาบนเลยเนาะ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้านะคะ 81 ตรงๆ ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ได้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 เด่นที่ 3 รอง 1 นะคะ จับคู่ที่ 34 35 <coughs> แล้วก็ 14 15 เน้นที่ 34 กับ 35 เนาะ ชุด 3 ตัวบนก็ 134 นั่นเองนะคะ อ่ะ เข้ามาต่อที่ของเซียนอุดรกันเลยนะคะ ส่วนงวดนี้เซียนอุดรวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 รอง 7 จับคู่ที่ 51 59 71 แล้วก็ 79 นะคะ ชุดเน้นก็จะเป็น 51 กับ 59 ส่วนชุด 3 ตัวบนก็จะเป็น 759 แล้วก็ 751 นะคะ ของเซียนอุดร ส่วนงวดที่แล้วเซียนอุดรท่านให้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นเนาะ ตัวเน้นนะคะ จับคู่ก็เข้าชุดเน้นก็คือ 81 ตรงๆ นั่นเองบนเนาะ ส่วนงวดนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 7 จับคู่ที่ 51 59 71 79 ก็จะเน้นที่ 51 กับ 59 ส่วนชุด 3 ตัวบน 759 แล้วก็ 751 ค่ะ ของเซียนอุดร ลาวคักๆ วันนี้ ได้สองเซียนแล้ว มาแคปหน้าจอเอากันไปก่อนค่ะ แคปหน้าจอเอาของผาด channel แล้วก็เซียนอุดรไปก่อนเนาะ ลาวคักๆ ยังเหลืออีกสองเซียนตามมาทีหลังนะคะ วันนี้ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็รีบจัดรีบส่งให้กันแหน่เด้อ แบ่งปันกันไปนะคะ FC เนาะ ถ้ามีดวงมีโชคร่วมกันก็จะถูกไปนำกันนะคะ แคปหน้าจอได้ยัง ไปต่อที่ <coughs> เซียนโคราช ลาวคักๆ วันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 5 นะคะ เด่นที่ 1 รอง 5 จับคู่ก็ 14 17 54 และ 57 ก็จะเน้นไปที่ 14 กับ 17 ส่วนชุด 3 ตัวบน 517 เม็ดเดียวนะคะ 517 เม็ดเดียวค่ะ ของเซียนโคราช ส่วนงวดที่แล้วเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 ก็มาตัวรอง 3 นะคะ จับคู่ก็จะมีเข้าที่ 35 เลขออก 53 ล่างนั่นเองเนาะ ก็เข้าชุดรองเนาะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 5 จับคู่ที่ 14 17 54 57 เน้นที่ 14 กับ 17 ส่วนชุด 3 ตัวบน 517 เม็ดเดียวนะคะ 517 เม็ดเดียวค่ะ ไปต่อค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ลาวคักๆ เซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 6 นะคะ จับคู่ก็จะมี 1 61 63 71 73 ก็จะเน้นให้ที่ 71 กับ 73 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 671 แล้วก็ 673 นั่นเองนะคะ ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนงวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่ก็วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 7 ก็มาตัวเด่น 3 เนาะ วิ่งรูดเข้าตัวเด่น จับคู่ก็เข้าชุดเน้นก็คือ 35 เลขออก 53 ล่างนั่นเองเนาะ ส่วนงวดนี้ก็ให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 6 จับคู่ 61 71 63 แล้วก็ 73 เน้นที่ 71 กับ 73 สองคู่นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 671 แล้วก็ 673 นั่นเองนะคะ FC ได้แล้วก็มาแคปหน้าจอต่อเลยเนาะ สาธุ วันนี้ขอให้ปังๆ อีกเด้อ แตกสามตัวตรงๆ แน่เนาะ FC จะได้มีกำลังใจสู้ๆ ค่ะ มีกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ คลิปนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย ลาว หรือว่ารัฐบาลไทย วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับรางวัลใหญ่กันทุกท่านทุกคนนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะตามแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องเป็นคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ